ครับคนดูทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับผมอยู่ในโหมดจัดอันดับ 4v4 นะครับผม เป็นแรงค์ 4v4 นะตอนนี้ผมอยู่ไดมอนด์3ดาวนะครับผม ให้คนดูแบกตอนผม stream นะโอเควันนี้จะมาขึ้นไดมอนด์ IV นะครับผมว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะค่าเสียงผมเบาก็ขอไปด้วยนะ มา เราก็ไปเล่นกันเลยนะครับผม ไป let's go โอเคเราก็มาแล้วนะครับผมตาแรกนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า เราเล่นปืนนี้นะครับผมเป็นM500 ใช้ตัวละคร อะไรตัวที่มันลด cooldown ด้วยนะครับผมอันตัวสัตว์เลี้ยงลด cooldown อ่ะเป็นนาคเหรอหรือยังไงนี่แหละ ครับผมเอาไว้ลด cooldown กับหมอคงนะครับผมกับไอตัวเพิ่มเลือด ไหวไหมเพื่อน ไหวแหละสองคน เอาเพื่อน เอ้เข้าหัวสามตัวแล้วไหวอยู่ไหวอยู่
ขอบคุณนะ
เย้โทรศัพท์ใหม่มันก็โหดขนาดนี้นี่หว่า แมนอย่าเหลืองอย่าเหลือง <laughs> เดี๋ยวแพ้อีกนะครับผม นี่เรามีตาล่าข้าวหัวด้วยนะครับผม ตาล่านี้คือตาล่า <coughs> มาเราจะขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมเผื่อมีตัว ผมจะอยู่ตรงนี้นะ ผมจะไม่ออกไปเอาเพื่อนบังทำไมเพื่อน โอเคเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ มาหลังใช่เปล่าเพื่อน เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเค ผมยิงให้แล้วนะเพื่อน โอเค สุดยอดเลยเพื่อน สุดตึง <laughs> ไดมอนด์IV อยู่แค่เอื้อม ถ้าเราเจอเพื่อนอย่างนี้ อุ้ยผมลืมซื้อปืนลูดมา เฮ้ยเพื่อนมีตาล่าด้วย เพื่อนแย่งตาล่าผมไป ไม่นะ เหมือนจะมาทางนี้นะครับผม เหมือนจะไม่อยู่อะเหมือนเขาจะมาทางนี้นะ ไงเห็นไหมเห็นหัวไหมทุกคนเห็นไหม ขอบคุณเพื่อนที่มาช่วยผม อยู่ล่างชัวร์เพื่อน โอเคเอาหัว <coughs>
ของอยู่นี่
เพื่อนยิงน็อกอีกแล้วนะครับผม ไหวไหมเพื่อนเดี๋ยวดูหลังให้เผื่อมันมาทางนี้เพื่อน ไหวไหม ทางนั้นไหวหรือเปล่าอุ้ยเพื่อนโดน น็อก
ขอบคุณนะ
โอเค แตกครับแตกชนะแล้ว ตาแรกก็ชนะเลยนะครับผมโคตรเฟี้ยว ไปเราไปดูตาต่อไปเลยนะครับผมมาเรามาดูก่อนว่าเราได้กี่คิวนะรอบนี้ อู้ได้8 kill เข้าหัวนะครับผม มีอันนี้ด้วยว่าเรายิงแต่หัว ถ้าตอนนี้เราชนะเราก็จะขึ้น Diamond IV เลยนะครับผม โอเคเพื่อน ไม่ผมขอดีกว่า เพราะว่าเงินผมเดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวค่อยเอานะเพื่อน เราอยู่กันเป็นกลุ่มดีกว่าเราไปแยกกันเนาะเพื่อนเนาะ ใช่หรือเปล่า ได้ไหม โอเคได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย ผมขอเป็นปืนรูดก่อนก็แล้วกันนะครับผม
ขอบคุณนะ
เพื่อนเราไม่มีของเลยเพื่อนอุ้ยเพื่อนมีตาล่าด้วย
ขอของหน่อย
เราต้องไปกันเป็นกลุ่มนะเพื่อน
ไปตรงนั้น
เฮ้ยเพื่อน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 มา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 เพื่อน มาจุบกันแล้วเพื่อน จุบกันแล้ว เอาไว้โอ้เพื่อนไม่ไหว <laughs> พลาดพลาดพลาดผมพลาดเอง นึกว่าแต่มันมีตัวเดียว นึกว่าแต่ผมแปลงร่างทันโอ้โหไม่ทันเฉย เอาแปลงร่าง วัดครับโอ้โหวัดครับ โอ้โหเหลือ1-1-1แล้วเอาเพื่อนเรามีแปลงร่างเย้ สาวกลิง
ขอบคุณนะ
ที่ผมมีแต่คนใช้ลิงเลยนะครับผมตัวละครลิง <laughs> สาวกลิง <laughs> โอเคขอ เอานี้ก็แล้วกันนะครับผม ได้มาแล้ว2วินนะครับผม เฮ้ย คุณผู้หญิงมีตาล่าสังหารด้วย โคตรเท่ ไปเราไปด้วยกันเพื่อน skill ลิงผมรีเสร็จพอดี cooldown เสร็จพอดีมา ขอไปตรงนี้
ขอไอซ์วอลหน่อย
โอเคน็อกหนึ่ง โอเคได้อยู่เพื่อน <laughs> ย่อให้หน่อยย่อให้หน่อย <laughs> เฮ้ยลืมเอาปืนยิงไกลมา เพื่อนมีปืนยิงไกลหรือเปล่าอ๋อเพื่อนไม่มีโอเค เราจะเล่นอย่างนี้กัน เราจะเล่นเป็นทีม โอเค เย้ชนะอีกแล้วที่ขึ้นแล้วไดมอนด์ IV นะครับผม โคตรง่าย <laughs> มาตอนนี้เราได้กี่คิวนะครับผม ว่าเราก็ฆ่าได้กี่คิวนะ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ ขึ้นแดงเลยนะครับผมคลิปต่อไปนะ คลิปนี้เอา Diamond IV ไปก่อนนะครับผม คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นแดงเลยนะครับผม ใกล้จะขึ้นแดงแล้ว ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ต่อ